Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself.
อืมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเกมเมอร์แบงค์วันนี้ผมก็จะมานี่ เนี่ยโปรโมท channel ให้คนหนึ่งนะฮะ channel ของคุณ ArtGamerTVTH Casting Gamer ที วี นะฮะโปรโมท channel ให้เขาอะเขาขอมาก็เลย ก็เลยไอ้นี่ฮะก็เลยมาโปรโมทให้ ซึ่ง sub เยอะกว่าผมอีกนะฮะตอนนี้ เนี่ย channel เขาฮะ ดูประวัติฮะล่างๆเลยครับเขาทำมากี่เดือนละ อืมเขาทำมานานเหมือนกันนะฮะเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนได้ร้อยห้า sub นี่ก็ถือว่าก็สุดยอดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ให้ลิงก์ YouTube ของเขาให้นะครับไว้ใต้ description นะฮะเนี่ยแล้วมากดเนี่ย sub ให้เขาด้วยนะฮะเนี่ยฮะกด sub ได้นะฮะไลค์ก็ดีฮะคอมเมนต์ก็ยิ่งดีนะเนี่ยเขาก็โปรโมท channel เออเนี่ยเขาก็ส่วนมากที่ผมเห็นก็น่าจะมีแค่สร้าง skin สวยๆ แล้วก็เล่น Minecraft สร้างเซิร์ฟอะไรเงี้ยเนี่ยรับคนเข้าแก๊ง ที เอ็น จี เขาอะเนี่ยเนี่ย intro สาม ดี โหลดได้เนี่ยก็ลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ สวัสดีครับ